วันนี้จะไปฮิโรชิมาด้วยนั่งชินคันเซ็น
นั่งชินคันเซ็น
หนึ่งชั่วโมง
ครับ แล้วตอนนี้เรากำลัง ตุนอาหารนะครับ
ตัวอาหาร
เอาไปกินบนชินคันเซ็นเนาะ โอเค เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ Family Mart ที่ญี่ปุ่นนะครับ มาทางนี้ครับ และนี่คืออาหารที่เราจะเข้าไปทานในชินคันเซ็นใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมง รถไฟเราก็ สิบโมงสามสิบหก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสถานีนะทุกคน เอามีสตาร์บัคด้วย มีทุกอย่างเลย มีร้านอาหาร มีเบนโตะ ป้าป๋ามีซื้อเบนโตะ มาม่ากับอาชีซื้อข้าวปั้น เราจะเดินทางไป ไปไหนนะครับ
ฮิโรชิมา
ไปฮิโรชิมา แล้วก็เรามีน้ำโค้ก <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู โค้กมินิ ปุ๊กปิ๊กมาก อันแค่นี้เองนะ กับ ขวดเล็กสำหรับแบบทานนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆ โค้กที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้หวานเท่าโค้กประเทศไทยด้วยนะ รสชาติไม่เหมือนกัน นะ เป็นไง <laughs> สดชื่นไหม
ชื่อ อันนี้ด้วยนะครับ
อะไรหันไหนโชว์ดิ โชว์ดิ เขาเรียกว่าอะไร มันฝรั่งแห้ง เสบียงเยอะครับ เราไม่หิวแน่นอน อันนี้เราก็ลองท้องไปก่อน เมื่อเช้าอาชีก็ลองท้องไปแหละ แล้วเราก็จะไปทานบนรถไฟอีกทีนึง และนี่ อร่อยมาก ไข่ต้มญี่ปุ่นอร่อยมากทุกคน เขาต้มเกลือ ไม่ต้องใส่ซอส ไม่ต้องใส่อะไรเลย แกะแล้วกินได้เลย รถไฟเรามาแล้วใช่ไหม รถไฟขบวนนี้จะเดินทางไปโตเกียวนะ แต่ว่าเราแวะระหว่างทางก็คือเมืองฮิโรชิมา เขาเรียกว่ารถไฟโนโซมิ รถไฟโนโซมิเนี่ยจะเป็นรถไฟที่เร็วมาก fast เลย
อันนี้คือโนซูมิเหรอ
สายโนโซมิ ขบวนโนโซมิ
แล้วอันไหนคือโนโซมิ
นี่ไงเนี่ย เขาเรียก เขาชื่อโนโซมิ เนี่ย รถไฟขบวนเนี้ย
รถไฟขบวนนี้ก็คือโนโซมิเหรอ
ใช่ โนโซมิไปโตเกียว
เดี๋ยวบนรถไฟแล้วนะครับ
บนรถไฟเดี๋ยวเราจะทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ฮิโรชิมานะคะ เดินทางแล้ว
โนโซมิเร็วจริง
จริงไหมเร็วไหม เขาบอกว่าเป็นขบวนที่เร็วที่สุดที่เดินทางไปโตเกียวเลย แต่เราไม่ได้ไปถึงโตเกียวนะ เราไปฮิโรชิมา มันจะทำให้เราไปถึงฮิโรชิมาเร็วขึ้น
ว่าอันไหนเร็วกว่า โนโซมิหรือว่าแลมโบกินี
โห โนโซมิสิ แลมโบกินี่สู้ไม่ได้หรอก ค่ะ รู้ไหมว่าเราเดินทางรถไฟประมาณเท่าไหร่นะหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเราขับรถไปจากเอ่อฮากาตะเราเนี่ยฟุกุโอกะ
สี่ชั่วโมง
ไปฮิโรชิมาสี่ชั่วโมงล่นเวลาไปตั้งสามชั่วโมงอะอาชิใช่ไหมรถไฟเร็วมาก โล่งมากเลยนะทุกคน อาจจะมีขบวนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ขบวนเราอะโล่งมาก อาชิมี
น้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
มีข้าวปั้นมา
มาม้าเอาน้ำเปล่า
อ่ะหยิบไปเลย ฟ้าไหมฟ้านะ
ที่ฟ้าหน่อย
โหเร็วมาก
เร็วเลยเพิ่งออก
<laughs> เร็วเนอะ
เอามามั่วซั่ว
ทุกคนอาชิถึงฮิโรชิมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปฝากกระเป๋าที่โรงแรม กระเป๋าใบใหญ่มาก โรงแรมเราอ่ะที่จองมาก็คืออยู่ตรงสถานี เจ อาร์ ฮิโรชิมาเลยนะทุกคน ชื่อแกนเวียฮิโรชิมา เดินหนึ่งนาทีถึงเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะ อ่ะ เปิดให้หน่อยกา ไปเลยไปด้วยกัน จะบอกว่าที่ฮิโรชิมาหนาวมาก หนาวกว่าฟุกุโอกะอีกอ่ะ
มาม้านี่มือมือมืออาชีพแบบเหี่ยวตรงนี้แล้ว
โอ้ โอ้ยมือแดงเลย อ่ะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศเมืองฮิโรชิมา ก็จะครึ้มๆหน่อยวันนี้เหมือนฝนจะตกเลย และนี่คือโรงแรมของเราเดินออกมาจากสถานีเจอเลย ชื่อ
ใกล้สถานีมากเลย
Hotel Granvia Hiroshima
ใกล้สถานี
เขาเรียกว่าติดเลยเฮีย
ติดเลย
ติดเลย
ติด
ติดกับสถานีเลย
สถานี มากเลย
โอ้ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วย วันนี้ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นโน่
เพราะว่าถ้าเราอยากจะกลับไปที่ฟุกุโอกะก็เดินไปนู่นก็จะจะพุ่งไปนี่เลยอ่ะ
ใช่ โอ้ยทุกคนเมื่อกี้จะบอกว่าเราไปโรงแรมผิดนะ คือที่เนี่ยเขามีโรงแรมชื่อแกนเวียสองที่ก็คือเมื่อกี้แกนเวียฮิโรชิมา กับแกนเวียฮิโรชิมาเซาเกต แล้วก็หมาม้าลืมดูว่าเฮ้ยเราจองแบบฮิโรชิมาเซาเกตมาแล้วเราต้องเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเคเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินอีกทีนึง คนละโรงแรมนะทุกคนคนละโรงแรม
ชิมาแล้ว
ไม่ใช่เราบอกว่าเราย้ายโรงแรมเมื่อกี้เราไปโรงแรมผิดใช่ไหม <laughs> นี่ชื่อโรงแรมชื่อนี้ Hotel แกนเบียร์ฮิโรชิมาเสาเกต ต้องมีเสาเกตด้วย เมื่อกี้เป็นกดฮิโรชิมาเฉยๆ แต่ว่าดีมากเลยอ่ะ เป็นโรงแรมที่อยู่บนห้างเนาะ อยู่ตรงสถานีพอดีเลย
เราไม่ค่อยหนาวเลยอ่ะ
อันนี้คือบรรยากาศแบบล็อบบี้นะ อันนี้คือล็อบบี้โรงแรม เราเอากระเป๋าไปฝากไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้หนาว
ฝนตกเพื่อนๆ แล้วอากาศหนาวมาก
เกียงสา
โห feel like หกอ่ะ
เป็นไรโหก่อน
เออ โอ้ แต่ว่าฟ้าเริ่มสดใสแล้วนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูชมวิวตรงนี้เลย เท่ๆ เออเหอ นี่คือโรงแรมของเราที่เราพัก เราจะพักอยู่ที่นี่กี่คืนนะพี่อาชิ
สอง
สองคืน เราดูวิว วิวสถานีฮิโรชิมา สวยมาก สวยมาก เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้หยุดแหละ หยุดแล้วท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย
เมื่อกี้ยังสิวๆใส่หัวอาชิอยู่
ใช่ ตอนนี้หยุดแล้ว ว้าว วิวดี อ่า นี่คือ Big Camera ที่ขายอุปกรณ์ไอทีต่างๆของ
มาม่า
ญี่ปุ่น
มาม่าเอซิกเอซิก
เอซิก โอ้
เอซิกเอซิก
นี่วนได้รองเท้าใหม่
เมื่อคืนได้เลยครับ
เย็นๆ อ่ะไปหาอะไรทานก่อนหิวข้าวแล้ว
ตอนนี้หิวมากเลยนะ
หิวมากเลย หิวจนจะกินตัวเองได้หรือยัง ไม่ <laughs> เหมือนเป็นโรงแรมใหม่เลยทุกคน ดูไหมใหม่ นะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าห้องเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู ไฮไฟบอย ปะปุ่ง นี่คืออาหารมื้อกลางวันอาชีนะครับ เขาเรียกว่า
โอโคโนมิยากิ
โอโคโนมิยากิ เป็นกระทะร้อน เดี๋ยวรออาหารสุกอาชิก็จะทานนะครับ หอมมากอ่ะ ก็คล้ายๆยากิโซบะเนาะ แต่มีผักมีเนื้อสัตว์มีอะไรมีหอย
ฝั่งนี้เดียวเองสองตัวสามตัว
สามตัว
เย้
<laughs> อาชีอยู่ที่ห้องพักแล้วนะครับ
แรก
นี่พาเพื่อนๆมาดูห้องพัก เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่เอ่ย
สิบแปด
สิบแปดนะทุกคน
จับหน้าต่างนะทุกคนจับหน้าต่าง
วิวจากชั้นสิบแปดสวยมาก
มาจับหน้าต่าง จับหน้าต่าง
จากหน้าต่าง โอ้ยเย็นเย็น
เย็น
เย็นมาก นี่คือวิวจากชั้นสิบแปด เราอยู่โรงแรมอะไรนะ แกนเบียฮิโรชิมาเซาเกตนะทุกคน โรงแรมใหม่มาก
อันนี้อันนี้ เกนเบียฮิโรชิมา
อ๋ออันนี้คือโรงแรมที่เราไปผิดเมื่อตอนเมื่อกี้ใช่ไหม คือเป็นชื่อเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่า อันนี้คือ
ไม่มีไม่
อยู่ทางเซาเกต
ไม่มีเซาเกตมีแต่ฮิโรชิมา แล้วเราต้องเป็นเซาเกตฮิโรชิ
ใช่ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆอาชีดูนะ นี่คือห้อง อาบน้ำ ก็จะมีอ่าง มีฝักบัว เอ๋ เอ๊ะ ไม่มีฝักบัว เอ๊ะ อ๋อ ฝักบัวอยู่นี่ โอ้ยหมามา อ๋อ มีอ่าง ฝักบัวอยู่ตรงนี้
ย่า
<laughs>
ปัดบนนี่นี่อ่าง
ถูกต้องมากันปกติฝักบัวมันจะอยู่กับอ่างไง
อันนี้อันนี้สบู่แล้วก็อันนี้ล้างมืออันนี้อันนี้ถังขยะนะคะ
ค่ะ ขยะครับแล้วอันนี้คือห้องห้องส้วมครับแยกแยกกันเนาะแยกกัน
ห้องน้ำ ป้าป่าห้องน้ำอยู่นะคะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็นี่ก็จะเป็นทีวีแล้วก็นี่นี่ก็จะเป็นเตียงแล้วก็นี่จะเป็นหน้าต่างแล้วก็ผ้าม่าน
ทีวี เตียง โอ้วิวดีวิวดี
อันนี้เป็น อันนี้เป็น
เป็นเอ่อเครื่องทำความชื้นครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้ตู้เย็นน้อยซ่อนอยู่นะทุกคน
เดี๋ยวชี้จะ เดี๋ยวชี้จะดูวิว
ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย น้ำดื่มไม่มีเหมือนจะมีให้เราไปเติมเอาเอง
อากาศ
เห็นสิ มีกาแฟมีชาให้ไหมเอานี่ไงมีชามีกาแฟให้ กาแฟ ส่วนใหญ่ที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นกาแฟแบบนี้นะเขาเรียกว่าเป็นกาแฟดริป เนี่ยเราก็จะใส่น้ำร้อนแล้วก็เท เท
K A K K
แล้วก็ดริปกาแฟ อ่ะเปิดดูดินี่ชักนี่มีอะไร โอเคก็จะเป็นถุง ลอนดี้เอาไว้ซัก
แล้ว อันนี้ข้างล่าง
เสื้อผ้า ว้า
ตู้เซฟ
ตู้เซฟ
ที่จะพ่นพ่น
ไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้นเดี๋ยวดังอึ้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 งตู้เซฟดังขึ้นมานะ
ที่จะระเบิด
โอเคก็ประมาณนี้ทุกคน วิวจากชั้นสิบแปดโรงแรมแกนเบียร์